สวัสดีค่ะ อยู่กันที่ช่องนะคะเรนโบว์บอกอีชอบเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่านิทานกันค่ะ สักแป๊บหนึ่งซื่อสรึสรึสรึสวัสดีค่ะ หนูชื่อนางอังตังค่ะ นี่คือผ้ากั้งผ้าของหนูจะอ้วนมากเลย และนี่แม่ของหนู ชื่อว่า มาลิ เป็นหมอและผอมมากๆ เก่งมากๆเลยค่ะ และเพื่อนๆหนูมีสองคน ชื่อว่า น้ำแดง นี้ชื่อน้ำส้ม เป็นเพื่อนหนูทั้งสองคนเลยค่ะ แล้วหนูมีน้องเบบีสองคน คนนี้เป็น ผู้ชาย ชื่อว่า ตะวันค่ะ อีกคนหนึ่ง เป็นน้องเบบี ผู้หญิง ชื่อว่า กระเจี๊ยบค่ะ อัญชันค่ะพูดผิด อัญชันอัญชัน แล้ว ทั้งหมดแค่นี้เป็นเมืองของหนูค่ะ แต่หนูไม่ได้อยู่บ้านนะคะ หนูอยู่โรงแรมค่ะ หนูมีหมาด้วย หมาชื่อปิงปิง หนู ชอบวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ กับ วิชา ศิลปะค่ะ ต่อไปจะเป็น ต่อไปจะเป็นนิทาน พอมีนิทานเสร็จแล้ว อองตองจะมีคำถาม ให้น้องๆ มาตอบกันด้วยนะคะ ถ้าใครตอบได้แปลว่าคนนั้นเก่งมากเลย ถ้าใครตอบได้ ถ้าใครรู้ คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นนิทานนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ วันหนึ่ง หนูไปโรงเรียนมากลับมาทำการบ้าน อาบน้ำ แล้ว หนูก็ไปกินขนม เสร็จแล้วหนูก็ไปเรียกเพื่อนข้างบ้าน ชื่อน้ำแดง หนู ไปเรียกเพื่อนชื่อน้ำแดง น้ำแดง น้ำแดง อะไร เล่นกัน โอเค เดี๋ยวขอ อ๋อไปชวนน้ำส้มได้ไหม โอเค บายบาย น้ำส้มมาแล้วเล่นอะไรกันดี อืมไม่รู้สิออกไปเล่นนอกบ้านกันเถอะโอเคโอเค เอ๊ะลูกอยู่ไหนนะ รู้ไหม มาดิไม่รู้สิ สงสัยออกไปเล่นข้างนอก ไหนดูเซ ลูกได้ใส่นาฬิกาไอโมไปหรือเปล่า โอเคใส่ ไหน มาเดี๋ยวแม่มารีดูสิ อืมไปเล่นที่สนามเด็กเล่นนอก นอกบ้านไม่เป็นไรหรอก เย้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  ฮิ ว้ายหนูอึแตกหนูอึแตก หนูด้วยหนูด้วยอึแตกอ้า อ้าอ้าหนูอึแตกหนูอึแตกเป็นอะไรกันจ๊ะอึแตกครับ อึแตก อึแตก โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้แหวะเป็นหึ่งเลย แหวะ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  เออ ไป ตามลูกๆดีกว่ากลับมากินข้าว อ้าว น้ำแดงน้ำส้มอองตองไปไหน อองตองเหรอครับใช่จ้ะ อองตองเอ่ออองตองหาย อองตองหาย ตายแล้ว ไอ้ ไม่กระเดินกลับบาราคาบา โอเค โอ้ย ไปกินข้าวนอกบ้านกัน โอเคขับรถ นั่งรถ ป๊าป๊าทำแบบเอาผ้าไปใส่ โอเคขึ้นรถ บูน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 ไปทางไหนเนี่ยไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหนกันแน่เนี่ยอ๋อนี้ อ้าวพ่อไปไหนไม่รู้สิครับแม่เมื่อกี้หนูเห็นพ่อบอกว่าจะไปกินข้าวนอกบ้านแล้วก็ลืมแล้วโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ทำอาหารให้ จือนี่อาหารเยอะแยะเลยว้าวดีใจจังค่ะคุณแม่ ไม่ต้องแบ่งพ่อกินนะค่ะ โอ้ยไม่มีอาหารกินเลยเงินก็ไม่ได้เอามา ไปกินอาหารที่บ้านดีกว่าแบะมีแต่ขี้ แบะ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  หยุดก่อน เออดีกว่าเออเออโอ้ย โอเคเออด้วยเออด้วยเออเออ เฮ้
โอ้ย เป็น เป็นอึเลย
ว้าย ใครมาเออเนี่ยแหวะ แหวะ เรียกแม่ดีกว่า แม่จ๋า โห เออ ขี้ขี้เอง
แม่ทำไง เก็บขี้
ตลกอะ เออดีกว่า เออเออเออ เสร็จแล้วรอด้วยรอด้วยเออเออ เอ๊ะลอยกุหลาบลอยกุหลาบอะไร ลองเดินตามไปสิ เออ เออ เหม็นจะตาย เล่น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 เอ๋ ลอยกุหลาบนั้นมันคืออะไรนะ มันเสียสองอันเลย เดินไปกันเถอะดึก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 อีอืออ้า นี่อองตองมันมีอึนะ ไม่เชื่อหรอกเดินไปเถอะ อ้ายอืออ่ะ ฮะอึ เดินตามกุหลาบไป ฮะอึไม่จะเป็นไรเลยนี่ นี่ เย็บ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  คำถามของน้องอองตองก็คือ เพื่อนของน้องอองตองชื่อว่าอะไร สอง พ่อของอองตองชื่ออะไร และ สาม ครอบครัวของอองตองและหมาชื่อว่าอะไร น้องๆคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วอองตองมีเพื่อนกี่คน คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยได้เลยแล้ว สวยมากเลย โอ้ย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  แป๊บหนึ่งนะคะ เหลียล็อก โอเค น้องๆตอบกันมาได้หรือยังคะ ถ้าตอบกันมาได้แล้ว ให้ คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปเลยนะคะ น้องๆ แล้วต่อไปจะมีนิทานสนุกๆ ให้น้องๆดูกันค่ะ บ๊ายบายยินคอลินโบโบอินเชบเจียปรุมปรุม ปั๊มปั๊ม